แม้ว่างบประมาณอาจจะไม่เพียงพอ 30,000 บาท
กองข้าวใหญ่
ปีหน้านะครับ ไม่แน่
กองข้าวใหญ่
สภารวมทั้งท่านนายกอาจจะเพิ่มขึ้นให้เป็น 50,000 บาทก็ได้ครับก็ซิปประมือก่อนนะครับ
สาธุ
เห็นงานเราจัดงานแล้วจัดได้ดีมากนะครับ ในวันนี้นั้นนะครับก็ ขออนุญาตนะว่าท่านที่มาร่วมทำบุญนะครับ
บุญกองข้าว
ผมไปอ่านดูแล้วว่าอานิสงส์ของการทำบุญกองข้าวนะครับ จะ ส่งผลให้ท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นั้นนะครับ
บุญกองข้าว
มี กินมีใช้นะครับเหลือกินเหลือใช้ นะครับเหลือกินเหลือใช้ ถ้าเป็นข้าวก็มีเยอะแยะนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นั้นนะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีองค์พระธาตุพนมนะครับองค์พระศรีคุณ
ฟ้าหลวงมีใหญ่ มีใหญ่ได้นี่
นะครับ ที่พวกเราได้เคารพสักการะนะครับได้ปกปักรักษาให้พี่ให้น้องที่มาร่วมงานบุญของข้าวของบ้าน คนอยู่โคกสวัสดิ์ในวันนี้นั้นจงประสบแต่ความสุขความปลอดภัยและโชคดีร่ำรวยทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านสจวัฒนาในช่วงโอกาสต่อไปนี้ก็ได้เชิญท่านผู้ใหญ่ปรารถนานะครับ
มีใหญ่
มานะครับเป็นโลโก้ของที่มอบเงิน 30,000 ท่านสปตโสภาครับและหลังจากนั้นท่านนายกก็จะร่วมทำบุญและก็หลายๆ
ใหญ่เอาอีก
ทยอยทำบุญนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมากมายหลายท่านนะครับวันนี้เชิญครับ เชิญครับ ครับและต่อนะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จนี้ก็จะขึ้นนะครับว่าการเปิดคอวันนี้นะครับเปิดโดยท่านผู้นำท้องที่และท้องถิ่นนะครับ
ข้าว ข้าวเม็ดงาม
กับผมเองในนามพิธีกรก็ขอขอบคุณ
ข้าวงามเลยนี่
แขกท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้โดยเฉพาะท่านนายกนะครับท่านสจวัฒนาและท่านกำนันมณีรัตน์นะครับตลอดถึงตัวแทนของท่านสส
อืม
ที่ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้เพราะฉะนั้นในช่วงโอกาสนี้
โอ้มีมันไม่คัน ข้าวหลาว
ขอให้พี่น้องทั้งหลายปรบมือดังๆให้กับท่านผู้นำของเราทุกท่านนะครับท่านผู้เกียรติและในโอกาสต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกและท่านกำนันท่านสจได้เปิดพระวงสาวสวยรวยทรัพย์นะครับสวยทั้งน้ำใจรวยทั้งเงินตรานะครับผ่อนได้นะครับหยอดได้นะครับได้ยินว่าท่านกำนันอำมาลาอยู่ท่านสสหายปอนเดอร์ก็ต้องเก่งของเก่งกันอ่ะขอเรียนเชิญเลยนะครับขอขอบคุณท่านโสภานะครับ
หมอลำของภาคอีสานหมอลำของภาคอีสานคู่กันมานานหลายหลากสาขาเสียงพิณเสียงแคนเข้ามาลำใจ มาแล้ว
เฮ้ย เออ สีม่วงบ่
เจ๊ วัดเขาเข้าหลายครับ
ได้มาพบคนงาม สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ
ของท่านนะครับเรียนเชิญขึ้นสู่ฟอร์ได้ครับบริษัทสัมพันธ์โฆษณาจากกรุงเทพครับแช่งเอาไหม เชื่อแช่งครับแช่ง เพิ่นบอกว่าเอาเพลงไหนก็ได้ดีเจกติขอมันมั่นมาสักมาผู้ขาดีเจกติก็เลยจัดเพลงนี้ให้ครับผมเชิญครับ แช่ง นั่นถ้าดีเจกติจัดให้อย่างมั่นโดดนะ ตามใจดีเจนะครับเพลงนี้
เมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วบ่ เมื่อแล้ว
ขอบคุณขอบคุณท่านสอบโสภานะครับ ดีเจบ่าวกะตี ยังครับยังตามคิวครับ ครับเดี๋ยวได้ครับผม